พี่ตันหยงมาเล่น solo map ที่สี่นะคะ หรือว่า map ใหม่ของเรานั่นเอง อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง มันจะตื่นเต้นแค่ไหนนะ ไอการ solo map ที่สี่ จุดมุ่งหมายของพี่ก็คือการลงทองนะคะ คลิปนี้พี่ตันหยงไม่ขอใส่ sound แล้วก็ไม่ขอใส่ jump scare ใดๆทั้งสิ้นนะคะน้องๆ เงียบใช่ไหมล่ะ เราต้องมีสมาธิในการเล่นนิดนึงนะฮะ ถึงตอนนี้ก็มองๆก่อนนะ เผื่อมีตี้เกิดใกล้เรา จังหวะนี้ใส่เกียร์หมาเลยฮะ แล้วก็วิ่งไปที่ทองเลย สำหรับโซโล่นะคะ พี่ตันหยงแนะนำการวิ่งให้วิ่งเลาะขอบนะน้องๆ ขอบ map ของเรา ป้องกันไม่ให้บอทยิงเราด้วยนะ เพราะว่าการเล่นโซโล่เนี่ยจะเจองูเยอะนิดนึง เนื่องจากว่างูชอบนอนรอ นอนรอฉกเหยื่อ แต่พี่ตันหยงจะไม่ยอมเป็นเหยื่อเด็ดขาดนะ วิ่งตามขอบ map มาเลย โชคดีที่เราเกิดตรงนี้ มันทำให้เรามาขอบได้สะดวก ตรงนี้ก็มีตี้เหมือนกันนะ แต่มีคนวิ่งไปแล้วแหละ speed เลยนะฮะน้องๆ pan ดูด้วยนะ เปิดตาแมวดูรอบๆด้วยค่ะ เสียงปืนนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงปืนเนี่ยเราต้องหยุด แล้วค่อยวิ่งต่อเมื่อเสียงมันเริ่มหาย เสียงปืนอยู่ทางไหนเราก็ไม่ต้องวิ่งไปทางนั้นนะ เพราะว่าพี่ตันหยงเนี่ยจะไปทอง อยากจะไปยิงคนในทองมากกว่านะคะ ถ้ามันเจอเราก็ให้มันตามเข้ามา พี่พร้อมอยู่แล้วน้องๆ โอ้พระเจ้า พี่วิ่งช้าไหมเนี่ย เหมือนพี่จะวิ่งช้าผิดปกตินะ งั้นพี่หยงขอเพิ่มความไวกว่านี้แล้วกัน <laughs> ไวมากน้องๆ ลงท่อเลยค่ะน้องๆ โอ้โห พี่หยงบอกเลยว่า ในท่อเนี่ยนะคะ น่าหวาดเสียวสุดแล้ว มีใครหลงทางไหมครับ ทางค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะสำหรับพี่ตันหยง ถ้าใครยังไม่ชินเนี่ยอาจจะหลงได้นะ มันคดเคี้ยวมากๆเลย การไปทองรอบเนี้ย แล้วมันก็ไกลมาก กว่าจะเข้าไปถึง เลสโซน พระเจ้า มีคนเนี่ยเข้าไปก่อนหน้าพี่ตันหยงแล้วนะ พี่ตันหยงได้ยินเสียงปืน ถึงสองครั้งด้วยกันเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันนะ ว่าพี่ตันหยงเนี่ยจะกำจัดมันได้หรือเปล่า เวลาเราเข้าทองมาเนี่ยตรงนี้หลบได้นะน้องๆมีรูตรงนี้เล็กๆ เวลาเราเข้ามานะคะ อันดับแรกเลยนะ พี่หยงแนะนำว่าอย่าเพิ่งยิงหมาเลย สิ่งสำคัญเนี่ยที่เราจะหนีหมาก็คือการวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้านะ บนหลังคา วิ่งขึ้นไปก่อนเลยค่ะน้องๆ เราจะขึ้นไปนอนซุ่มข้างบนก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยอะ ลงล่างเมื่อไหร่คือเสียเปรียบนะคะ อยู่ข้างบนนี่แหละได้เปรียบ แล้วก็คอยสังเกตการณ์ เรามาคนเดียวด้วย พี่ตันหยงรู้สึกว่าการฟาร์มในช่วงระยะแรกๆเนี่ยมันฟาร์มสะดวกนะ เพราะว่าโซโล่รอบเนี้ยมันเป็นโซโล่ที่ ไม่มีใครใส่เซตใหญ่เท่าไหร่ แล้วก็โซโล่ที่ กำลังใหม่สำหรับทุกคน อะไรก็ใหม่ไปหมดเลย ทำให้ทุกคนก็ ยังไม่ทันระวังตัวนะ ทำให้พี่ตันหยงก็ สามารถที่จะสู้ไหว รู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่าด่านสามอีกนะคะ เพราะว่ามันมีที่หลบเยอะมาก พี่หยงได้ยินเสียง enemy ละ มันกำลังจะออกมา รอให้มันเปิดไปก่อนนะน้องๆ เราค่อยหลอยยิงมันเอา ถ้าเรายิ่งยิงก่อนฟาร์มก่อนอะเราจะเสียเปรียบ พี่หยงคิดว่าการมาโซโล่เนี่ย หลอยดีที่สุดลูก นี่ไงมันนั่งอยู่ข้างล่างกำลังเปิดลิ้นชัก ก่อสี่เหมือนกัน มันวิ่งไปทางนู้นแล้วทุกคนมันโดนหมาไล่ หมานี่ตัวแสบเลยนะ <laughs> มันยิงหมาไม่ทันมันวิ่งออกไปข้างนอกแล้ว พี่หยงจะตามนะคะจังหวะนี้ หมาเยอะมากน้องๆ และหมายิงตายยากด้วยนะคะสองเม็ดนี่ไม่ตาย โอเค พี่หยงเห็นมาแล้ว โอเคน้องๆเรามาดูภาพโซโล่กัน เอื้อใครดูไม่ทันฮะดูใหม่ฮะน้องๆช็อตนี้ เป็นไงครับน้องๆโดนขา ตุยนะฮะเออ ไปลุ้นกันว่าได้ของอะไรบ้างน้องๆมาพี่หยงคิดว่าตัวเดียวก็อิ่มแล้ว ไม่รู้ว่ามันเปิดหมดหรือยังนะแต่พี่หยงขี้เกียจเปิดละ เดี๋ยวขอดูของมันก่อนว่าเยอะแค่ไหนนะ สุดจัดประหลัดขิงจริงครับงานนี้พี่หยงบอกเลย ง่ายมากอุ้ยการ์ดดำดีใจมากพี่หยงชอบการ์ดดำมากเลยนะน้องๆชอบไปลุ้นของอ่ะ แต่เวลาจะไม่พอนะคะตอนนี้ แปดนาทีเองนะพี่หยงน่าจะเปิดการ์ดไม่ทันละ เดี๋ยวขอเคลียร์ของแล้วก็ไปเปิดอีกสองกล่องก็พอแล้วนะคะเพราะว่ามีอยู่สองกล่องที่ยังไม่เปิด ตอนนี้พี่หยงส่องดูนะ ใส่เกียร์หมาแล้วรีบเปิดกล่องกันดีกว่าครับก่อนเวลาหมด นับถอยหลังเจ็ดนาที หมาค่อนข้างแรงนะตอนนี้ต้องยิงก่อนนะน้องๆอย่าชะล่าใจเด็ดขาดเลยดูมันตบดิ นี่เลยกล่องนี้ฮะพี่หยงเห็นแค่นี้แหละ อุ้ย พี่หยงนึกว่าได้ห้าแสนสองแสนนะคะ ไม่เป็นไร นึกว่าจะไม่ได้ทองแล้วด้วย ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะน้องๆ พี่หยงจะกลับทันไหมห้านาทีเลย กองศพก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่พี่หยงไม่ได้ยิงหรอกมันยิงกันไว้แล้วอ่ะ โอ้โห กี่ตี้วะเนี่ยน้องๆ เหลืออีกยี่ เหลืออีกสองร้อยกว่าวิแล้วนะ ใส่เกียร์หมาก่อนนะคะน้องๆ ฝากกดไลค์พี่ตันหยงด้วยถ้าหากใครชอบนะ ถึงไม่ชอบก็ไลค์พี่หน่อยนะครับน้องๆ อยากให้พี่หยงไปทำอะไรอีกก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ นี่มาโซโล่ให้ดูแล้วนะน้องๆ มันอาจจะง่ายเกินไปสำหรับพี่นะ แต่สำหรับคนอื่นพี่หยงไม่ทราบ แต่สำหรับพี่พี่หยงคิดว่าง่ายสุดแล้วและรวยด้วยมาคนเดียว เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ เป็นกำลังใจให้พี่หยงด้วยนะคะน้องๆ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม บ๊ายบายครับ see you again.